สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าอะไรอยู่ในกระชอนพี่ปูนะคะอันนี้เป็นไข่แดงนะคะเป็นไข่แดงไข่เป็ดนะคะวันนี้พี่ปูชวนมาทำเมนูไอเดียง่ายๆอีกแล้วนะคะพี่ปูอยากกินปูไข่ปูไข่ไม่มีพี่ปูต้องทำอย่างไรคะไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาในขั้นตอนการเตรียมเลยค่ะเตรียมน้ำปลานะคะที่จะดองนะคะ เทคนิคของพี่ปูวันนี้นะคะพี่ปูจะไม่ ดองปนกันไปเลยนะคะหมายถึงว่าไม่ใส่ความเปรี้ยวความอะไรเข้าไปนะคะสูตรใครสูตรมันนะคะพี่ปูจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลานะคะเคี่ยวให้เข้ากันก่อนนะคะที่ไม่บอกปริมาณเพราะว่าของเราไม่เท่ากันนะคะวันนี้พี่ปูมีส่วนผสม2อย่างนะคะ แล้ววิธีการทำของพี่ปูก็ง่ายเลยนะคะคือชิมค่ะพี่ปูจะใช้น้ำปลายี่ห้อนี้นะคะใส่ลงไปเลยนะคะ จริงๆแล้วที่ยังไม่พาไปล้างปูเนี่ยนะคะเพราะว่า อยากให้ น้ำดองของเราเนี่ยนะคะเย็นลงนะคะ กว่าที่พี่ปูจะ ทำความสะอาดปูเสร็จนะคะมันก็จะอุ่นๆนะคะพร้อมที่จะ ดองกันนะคะ การดองน้ำปลาแบบนี้นะคะ มันจะทำให้น้ำตาลเนี่ยนะคะรัดที่ไข่แดงนะคะพี่ปูจะทานตอนเย็นนะคะวันนี้พี่ปูทำตอนเช้าเลยแล้วพี่ปูจะไปธุระนะคะที่พี่ปูไม่ใส่สูตรให้เนี่ยเพราะว่าเวลาพี่ปูชอบรสชาติแบบนี้นะคะเคยมีคนมาชิมมานะคะ แล้วเขาก็บอกหวานไปนิดนึงเพราะฉะนั้นศึกษาข้อมูลของคนที่ชอบก่อนนะคะว่าเขาชอบรสไหนก็ทำให้เขา ตามที่เขาชอบนะคะ บางคนชอบเค็มก็คือขอให้บอกพี่ปูนะคะพี่ปูทำให้ได้ไม่มีปัญหาค่ะ เราจะชิมแล้วนะคะ ไอ้ยา <laughs> พี่ปูจะใส่น้ำปลาไปอีกหน่อยกันละกัน คือวันนี้พี่ปูจะทำซีฟู้ดนะคะเพื่อที่จะกิน กับไข่ดองกับปูดองของพี่ปูนะคะ พี่ปูเสนอไอเดียเฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการก็บอกแล้วนะคะรสชาติก็ต้องไปชิมเอานะคะ พี่ปูจะเคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะหลังจากน้ำตาลของพี่ปูละลายแล้วนะคะพี่ปูก็จะพอแค่นี้นะคะแล้วก็ปิดแก๊สพักไว้เลยนะคะ ในระหว่างนี้เราไปทำความสะอาดปูกันค่ะก่อนอื่นนะคะพี่ปูอวดปูก่อนนะคะเห็นไหมคะปูพี่ปูเนี่ยนะคะแช่ฟิตไว้นะคะเพราะว่าพี่ปูซื้อมานะคะพี่ปูซื้อจากแมคโครอีกแล้วความเชื่อมั่นของพี่ปูในแมคโครก็คือปูพวกนี้ส่วนใหญ่เขาทำก็คือเขาเรียกว่า น็อกแบบเป็นคงจะต้องบอกแบบนั้นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดน็อกแบบตายเนี่ยนะคะมีกลิ่นเนี่ยลำบากนะคะมันจะไม่ได้คุณภาพนะคะทีนี้พี่ปูไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลเพราะฉะนั้นเวลาจะกินของสดเนี่ยลำบากนะคะยิ่งถ้าซื้อแถวตลาดนัดนี่ไม่ต้องหวังเลยนะคะว่าพี่ปูจะได้ของสดอ่ะพี่ปูก็กลัวแบบนั้นพี่ปูก็เลยเล่นฟิตมาเลยนะคะเพราะว่าอยากกินจริงๆนะคะ เรามาล้างทำความสะอาดกันเลยค่ะเรามาทำความสะอาดกันเลยค่ะเมื่อก่อนนะคะความเชื่อของพี่ปูเวลาจะทานของทะเลพี่ปูก็ต้องมาวางให้หายเย็นก่อนนะคะแล้วของพวกนี้พอหายเย็นแล้วเป็นไงคะท่านผู้ชม ก็แทบจะเน่านะคะตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะเวลาพี่ปูจะกินกุ้งกินปูหรือว่ากินปลาหมึกนะคะพี่ปูจะเอาออกมาจากช่องฟิตแบบเย็นๆแบบนี้นะคะแล้วทำเลยนะคะโดยใช้น้ำโกกเพราะว่าของทะเลพวกนี้นะคะเขาละลายง่ายแปลกไหมคะก็ทำความสะอาดนะคะรูปร่างตามที่เราต้องการนะคะ มานะคะหลังจากที่พี่ปูทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะพี่ปูก็จะเอา มาเรียงนะคะใส่ภาชนะที่เราคิดว่า น้ำดองของเราเนี่ยนะคะจะท่วมนะคะก็คือเรียงแบบนี้เลย แล้วพี่ปูก็เทใส่ไปเลยนะคะ น้ำเชื่อมที่พี่ปูเคี่ยวเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ ง่ายไหมคะสูตรพี่ปูเดี๋ยวพี่ปูจะปิดแล็บแล้วเข้าตู้เย็นนะคะในส่วนของไข่นะคะพี่ปูก็ง่ายๆเลยนะคะใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วพี่ปูก็จะค่อยๆใส่นะคะพี่ปูบอกได้เลยนะคะว่าน้ำเนี่ยนะคะยังอุ่นๆนะคะพี่ปูไม่ได้ใช้ ของที่เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกันนะคะพี่ปูจะรอเขานะคะ เย็นนี้จะรับประทานนะคะกลางวันพี่ปูก็จะมากลับไข่จากข้างบนลงข้างล่างนะคะในเรื่องของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะพี่ปูก็จะไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะคะพี่ปูจะใส่ พริกสีแดงไปนะคะเพิ่มความสวยงามนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะพี่ปูจะใส่สูตรของน้ำจิ้มนะคะไว้ท้ายคลิปนะคะซึ่งเป็นน้ำจิ้มมาจากการทำแซลมอนนะคะอันนั้นเป็นน้ำยำที่ออกรสหวานนิดนึงแล้วก็น้ำจิ้มในสูตรที่บ้านพี่ปูทำนะคะส่วนนี้นะคะเป็นผักชีใบยาวนะคะกับโหระพานะคะ เพราะว่าพี่ปูทำตามสถานการณ์และความรู้สึกนะคะกับข้าววันนี้ในเมื่อไข่แดงเนี่ยนะคะน่าจะมีความขาวพี่ปูก็ใช้ผักพวกนี้เข้ามาช่วยผสมนะคะแต่ว่าโครงสร้างหลักของน้ำจิ้มนะคะจะมีบอกตามท้ายคลิปแล้วนะคะแล้วนี่นะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ พริกขี้หนูค่ะ น้ำจิ้มทุกครั้งถ้าใช้พริกขี้หนูแท้นะพี่ปูบอกเลยว่าไม่มีข้อผิดพลาดค่ะ นี่นะคะ เราก็มาเตรียมความพร้อมในการที่จะรับประทานนะคะ บอกแล้วเย็นนี้พร้อมรบนะคะ เป็นเทศกาลวันพ่อที่สังสรรค์กันอีกแล้วนะคะ กลางวันอีก1พ่อนะคะ ตอนเย็นอีก3พ่อนะคะ แล้วค่อยว่ากันนะคะ และแล้วนะคะ ถึงเวลามื้อเย็นแล้วนะคะ หลังจากที่พี่ปูได้ดองปูเนี่ยนะคะ พี่ปูก็จะเริ่มจัดเรียงพร้อมเตรียมเสิร์ฟนะคะ ใครไม่เคยดูต้องดูนะคะ ปูไข่สไตล์ PUPUN ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมไข่พี่ปูได้ที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะพี่ปูดองกี่ชั่วโมงเอง พี่ปูทำตอนเช้านะคะ แล้วก็พร้อมรับประทานตอนเย็นนะคะ ดูซิปูไข่สไตล์ PUPUN น่ากินชะมัดเลยอะ พร้อมจัดเสิร์ฟนะคะ หลังจากกลับไข่มาตอนบ่ายแล้วนะคะ พี่ปูบอกได้เลยนะคะ ว่าถ้าใครยังไม่เคยทานนะคะ ให้ลองเลยนะคะว่าความหนึบของไข่แล้วเนี่ยนะคะ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใครนะคะ ก็พี่ปูก็ไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากใช่ไหมคะ บอกแล้วนะคะว่าพี่ปูก็ดัดแปลงเมนูแค่นั้นเองนะคะ อยากกินปูไข่นะคะ เห็นไหม เป็นไงคะ เรามีอะไรเราก็มาประดับบารมีของเรานะคะ บารมีเยอะก็ประดับเยอะนะคะ บารมีน้อยก็ประดับน้อยตามอัธยาศัยนะคะ แต่ว่าก็เล่นถ้าพอประมาณนะคะ อย่าประดับกันใหญ่ มันจะเละเทะกันไปใหญ่นะคะ เป็นไงคะ ปูไข่ดองของพี่ปูนะคะ น่าทานใช่ไหมล่ะ และใครเถียงพี่ปูนะคะว่าไม่ใช่ปูไข่ดองนะคะ ทำไมพี่ปูจะต้องเป็นปูไข่ดองเหมือนคนอื่นด้วยล่ะนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ ปิดคลิปกันเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ